เออ ตรงเงาเลยพี่น้องตรงเป็นสิบกว่าเมตร
มากันครับผม ทีนี้ยังติดบ่
เออสวัสดีครับผมพญานอยนะครับปฏิภาพมายามมันอีตรงมาเนี่ย พยายามดัง ตรงป่า
มายามตรงกับพ่อหนอครับ
นี่นะหน้าพญานอยก็เลย
นี่มายามตรงกับพ่อหนอตอนเช้านะครับผมตอนเช้ามืด
ตอนส้มมือเลยแล้วมามาดิ
ฝนกำลังลิ้นนะครับ
สิพามาเบิ้ง ยามเบิ้ง
นี่นะพ่อหนอนะครับ <laughs> น้ำไหล วันนี้ฝนตก น้ำหลากนะครับช่วงนี้น้ำหลาก มันก็ใส่ตรง ได้สุคนอยู่ครับ รอบเช้าไม่รู้ว่าได้บ่ได้
เออเอาเอาซื้อไปละไป
น้ำไหลแห้งเลยวะ
เออ ตรงเงาเลยพี่น้องตรงเป็นสิบกว่าเมตร
มากันครับผม ทีนี้ยังติดบ่ นี่ก็มายามเช้าๆครับ อากาศครึ้มๆฝนกระลิ้นมาเรื่อยนะครับผม มีอย่างวะหรอพ่อ
เดี๋ยว ทีนี้ละมัน โอ้ไม่ในดอก
นี่ครับ มากันครับผมได้อย่างแน่
หลายตัวอยู่ดอก อะไรมา อืมอืมเอาละเอาไป กูละ ก็ว่า
อาจารย์ได้เห็นบ่
บักนึงเขาจะไปวังแก่งก็มันวะ บักดำไหม
นี่ครับน้าได้ เต้าสิพ่อ
เออ
<laughs> เต้า
โอ้ตื่นเต้าตัวพี่น้อง
<laughs>
เต้าตายสมบัติ นี่แล้วปลา ท่าน
ปลาลูกคอกปลาสลิด
มีเบื้องบัน
ครับ ใส่เห็ดแล้วได้ โอ้ไปไต่แล้วเมื่อคืนนี่เนี่ย
ไปก่อนแจ้งนี้มัน
เห็ด
ลงมีปืน
ใครเห็ดปวก ออกตัวขันเห็ด
ว่าไปไหน
<laughs> คนไต่หลายเตี๋ย
คนบ่มีไม่ได้
ครับ
มันตายมันตาย ตอนแรก ตอน สี่โมงมันมารถอ่ะ
ที่โรงแรม
เออมันตั้งสิถือเพราะว่ามันลงยังมาเศร้า
ครับ
มันมันได้สดไหม
อืมอันนี้มันข้างขึ้นเนาะ
มันข้างขึ้น
ข้างขึ้น นี่ก็พอได้หมกอยู่นะครับ
นี่แหละครับได้กระได
กบ หัวกบ ยายเรียกหมก <laughs> ทั้งปลาสลิด
<laughs>
นะครับ พอได้กินเศร้า
นี่แหละครับปลาได้อะ
พอได้กินเศร้า
นี่แหละหน้าเป็นหน่อทั้งเตาเตาก็มาตายนี่โอ้ย
เราจะปล่อยบ่ได้ปล่อยซ้ำติ
บ่ได้ปล่อยซ้ำเตาก็ได้
ติดตรงน้ำไหลหันใจว่าท่าน
นี่แหละครับปลาน้อย มกเหรอ
ต้องมายามช่วงแล้งครับ
ต้องมายามส่งแรงเอา ปลาเสี่ยมก็มี
ช่วงยามเว้น
ก็คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะ แต่เบิ่งมาแรงก่อนนี่ <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อพี่น้อง
อันนี้เออ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
ครับ